สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาโผล่กันกับเกมไหนก็ไม่รู้เนี่ย เกมที่เด็กน้อยชอบเล่นนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันดี วันนี้เรามาเล่นกันกับโหมด ทำขนมเค้กนะ มันคือขนมเค้กใช่ไหมเก็บก้อนแป้งตรงนี้ มันคือก้อนแป้งใช่ไหมอ่ะ เป็นลูกกลมๆอ่ะ มีหลายรสชาติด้วยนะ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ แล้วก็เอาไปใส่เตาอบ ชวิง แล้วก็รอ นี่มันก็จะผลิตออกมาแบบนี้ ไม่เห็นแล้วน่ากินอ่ะ สีแดงนี่รสอะไรอ่ะ อ๋อ มันคือน้ำตาลไอซิ่งเหรอ diamond topping อ๋อ หมายถึงขั้นถัดไปแน่ๆเลย นี่นะเราก็จะได้ตังมาจำนวนหนึ่ง แล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆ เกมคลายเครียดนะ สำหรับคนที่แบบว่า เอ้ย เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งก็มาเล่นได้ เกมแบบแนวอัปเกรดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มี rebirth ด้วยแต่ว่า มันเขียนว่า rebirth แต่ไม่รู้ทำยังไงคนอื่นเขาก็ยังไม่ rebirth เลย ก็เอาแป้งเข้าไป ส่วนอันนี้น่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับขนมเค้กของเรานะ ตอนนี้เรามีเงินประมาณ 300,000 ใช่ไหม เดี๋ยวเราซื้อราคานี้ละกัน 300,000 ปุ๊บปุ๊บ อย่าเหยียบตรงนี้ มันทำไมมันต้องเป็นแบบที่เหยียบด้วยนะ เพราะว่าบางทีเผลอไปเดินโฉบตรงนู้นตรงนี้แล้วมันแบบคิดตังค์เราทุกทีเลย เนี่ยสมมติ เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันกระเด้งขึ้นมา ก็จะประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไร เข้าไปข้างในได้ไหมอ่ะ เอ้ย จริงๆมันก็มีหลายห้องแหละ แล้วก็สุ่มๆเข้ามามีทำเค้ก ทำกาแฟด้วย แต่อันนั้นมันจะวุ่นวายนิดนึง อันนี้มันจะเล่นง่ายกว่า สำหรับคนที่แบบ เอ้ย เล่นแบบไม่คิดอะไรมากประมาณเนี้ย ก็มีเท่านี้นะ ไปแล้วครับ